ปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเตสัง ปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุป ทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเต อุปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุป ทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโร ติเตสังโฆปัสโมสุโข
กราบเรียนนายทินเติบสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางท่านประธานในพิธี
เด็ก
ครับในท่านแรกขอเรียนเชิญนางสาววราพรวรงค์สูงเนินผู้ใหญ่บ้านนากลางหมู่ที่ 5ท่านที่สองนายจรัสเท่าสิงห์ผู้ใหญ่บ้านนากลางสามัคคีหมู่ที่ 8ท่านที่สามนางชวีวรรณโกศสูงเนินผู้ใหญ่บ้านนากลางพัฒนา
พร้อมนามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา ยก ขึ้นจบศีรษะวางพาดบนภูษานิมนต์พระคุณเจ้า
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าเก้ารูปพระองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
เอา ประมาณ บอกคนมานะ เดี๋ยวมาบอกมา
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสโมสุโข นานิจาวัตสังขาราอุป ทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโร ติเตสังโฆปัสโมสุโข
ครับในชุดต่อไปเป็นชุดของรองประธานในพิธีนะครับ กิตติโกนะครับเป็นองค์พิจารณาในชุดท่านรองประธานในพิธีนะครับ นะครับขอเรียนเชิญนายถิ่น เติบสูงเนิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงขอกราบเรียนเชิญครับของเจ้าคณะอำเภอกิตติมศักดิ์อำเภอสูงเนินเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประชุมเพลิงขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
ให้พรทีเดียว ถวายกับป้าให้พรทีเดียว ถวายกับป้าถวายเข้าให้พรทีเดียวเลย พร้อมกันเลย ที่ ทีเดียว ที่ หลายขั้นตอน ทีเดียว
เป็นยังดอกเดี๋ยว
เอาตั้งไปเลย
เป็นยังดอก
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเตสังโวปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเตสังโวปสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิโรธันติเต สังโวปสโมสุโข เอา
และงานเดี๋ยวยังแก้ไข3 มื้อ ยังแก้แค่3 มื้อ เนาะ ก็สั่งเข้าอยู่นั่นถึงไหน3 มื้อเดียว
นะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์ของเราในวันนี้ก็ได้ ด้วยความเคารพจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสารธรรมกิจรองเจ้าคณะอำเภอกิตติมศักดิ์นะครับอำเภอสูงเนินเติบสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการประชุมเพลิงและทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับ และกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปได้วางดอกไม้จันทน์กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
เอาตอนนี้ก็คือว่าตายายของไอ้พวกเขาไอ้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ให้มารับเอาส่วนบุญไอ้ส่วนกุศล พระไอ้สงฆ์กำลังไป วางดอกไม้จันทน์ เพื่อที่ได้เผา ที่ได้ฌาปนกิจเสร็จสรรพเรียบร้อย พวกเฮาก็จะได้กบธาตุ กบธาตุเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พวกเฮาก็จะได้ทำพิธีถวายภัตตาหารเพล แล้วก็ถวายผ้าป่าพร้อมกัน นั่นแหละ พวกเฮาพากันเฮ็ดกันทำตามประเพณี คือว่าพวกเฮาเคยเฮ็ดเคยทำเป็นประจำทุกๆปี แต่ละ พ.ศ. พ.ศ. นั่น พ.ศ. นี่ก็พวกเฮาเคยเฮ็ดเคยทำ เอายกมาเลย ไอ้ไปสำรับกับข้าว มา ยกมา
Uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo
ตอนนี้ ครบพวกเฮาก็ที่ได้เข้าพิธีถวายภัตตาหาร
นี่เราก็ไปแล้ว
แล้วก็ถวายผ้าป่า เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เสร็จสรรพเรียบร้อย พวกเฮาก็สบายใจ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Ayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ.